พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนนะครับก็จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งร่างนโยบายหรือว่าคำแถลงของรัฐบาลชุดนี้ก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งให้กับสมาชิกสนชเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับซึ่งคุณวิษณุเครืองามก็บอกว่าสั้นๆนะฮะไม่เยอะ เปรียบเทียบกับที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ยเป็นคำแถลงที่ไม่เยอะเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม หน้านะครับพลเอกประยุทธ์จะเป็นผู้แถลงเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพลเอกประยุทธ์นะฮะในฐานะนายกรัฐมนตรีตอบคำถามกับสมาชิกสนช แต่ถ้าหากว่ามีใครถามลงไปในรายละเอียดนะฮะ ก็ต้องดูว่ากระทรวงไหนรับผิดชอบก็ให้เจ้ากระทรวงเป็นผู้ตอบนะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ย ทางคุณวิษณุมองว่าก็ไม่น่าจะมีการถามอะไรมากมายนะครับส่วนการถ่ายทอดสดก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ใน ยี่สิบสาม หน้านี้นะครับก็จะ ครอบคลุมเนี่ยสิบเอ็ด ด้านนะฮะซึ่งเป็นนโยบาย สิบเอ็ด ด้านนะครับมีเรื่องของการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์การรักษาความมั่นคงของรัฐและการต่างประเทศการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาส เข้าถึงบริการของรัฐนะฮะการศึกษาและเรียนรู้การทนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมการยกระดับคุณภาพบริการด้านสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชนการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศนี่เป็นหัวข้อใหญ่ที่มีรายละเอียดเยอะที่สุดในบรรดา สิบเอ็ด หัวข้อนะฮะ การส่งเสริมบทบาทและการใช้โอกาสในประชาคมอาเซียนนะครับการพัฒนาและส่งเสริมใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและการพัฒนาและนวัตกรรมการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากรและการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ สิบ การส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาลและการปกป้อง ขออภัยการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐนะฮะและ สิบเอ็ด การปรับปรุงกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะในหัวข้อที่ หก การเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเป็นหัวข้อที่มีรายละเอียดเยอะมากนะครับและวันนี้ที่สื่อให้ความสนใจก็คือข้อ หกจุดสิบ
อืม
นะฮะ
คือ
การปรับปรุงวิธีการจัดเก็บภาษีให้จัดเก็บอย่างครบถ้วนนะฮะจะมีการปรับปรุงโครงสร้างภาษีให้คงภาษีเงินได้ไว้ในระดับปัจจุบันนะฮะทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลแต่ปรับปรุงโครงสร้างอัตราภาษีทางด้านการค้าและขยายรากฐานการจัดเก็บภาษีประเภทใหม่นะครับซึ่งจะจัดเก็บจากทรัพย์สินเช่นภาษีมรดกภาษีจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะฮะให้มีผลกระทบกับผู้มีรายได้น้อยให้น้อยที่สุดนะฮะแล้วก็ปรับปรุงการลดหย่อนภาษีเงินได้ให้เกิดประโยชน์กับผู้มีรายได้น้อยยกเลิกการยกเว้นภาษีประเภทที่เอื้อประโยชน์เฉพาะผู้ที่มีฐานะการเงินดีนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ฉะนั้นเนี่ยผู้มีรายได้น้อยถ้าตามเป็นไปตามแบบนี้นะฮะโครงสร้างภาษีใหม่ถ้าออกมาเนี่ยผู้มีรายได้น้อยก็จะ ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่สำหรับคนที่มีรายได้มากนะครับแล้วเคยได้ประโยชน์ตรงนี้ก็อาจจะต้องเสียเพิ่ม
ครับ
คร่าวๆนะฮะ